สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ในป่ายูคาครับ เมื่อนี้ผมสิพาไปเบิง ปลูก ต้นยางนากับต้นพยุง อยู่ในป่ายูคา ว่ามันจะรอดบ่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิงครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นยางนานะครับ นี่ผมอยู่ใน ป่ายูคานะครับ เป็นป่ายูคา นี่ครับ นี่ยางนาครับ มันรอดนะครับยางนาอายุ1 ปีครับ ผมปลูกตอน หนาฝนปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ มันรอดนะครับ ใครบอกว่าปลูกในป่ายูคามันสิบ่รอด ผมว่ามันรอดดีก็ปลูกที่โล่งๆนะครับ มันยังมี เป็นไม้พี่เลี้ยงได้ครับ นี่ครับ เป็นป่ายูคาทั้งนั้นเลยนะครับ เหตุผลที่เอา <coughs> ต้นยางนากับต้นพยุงเขามาปลูกนี่ก็คือ แม่เพิ่นเอายูคามาปลูกแล้วบาดนี้ มันก็กำลังใหญ่มาครับ พวกผมก็ได้ กล้าไม้มาแล้วก็จักสิเฮ็ดจังใดก็เลย เอาปลูกไปเลยเพิ่นว่า นี่ เลยพากันปลูกเลย เดี๋ยวอายุ1 ปีครับ มันใหญ่นะครับ เนี่ย สูงแล้วนะครับ นี่ต้นยางนานะครับนี่ ปลูกเป็นแถวไปนะครับ เป็นแถวไปมันรอดนะครับ รอดแล้วใหญ่ด้วยครับ ปีเดียวบ่ได้หดน้ำเลยนะครับนี่ ปลูกแล้วบ่ได้หดน้ำแต่ต้องปลูกหน้าฝนนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ต้นนี้ครับต้นนี้สูงเมตรกว่าเลยครับนี่ สูงเมตรกว่าเลย นี่ป่าแดงครับป่าแดงป่า นี่ต้นประดู่ก็มีนะครับ นี่มันรอดนะครับ นี่อยู่ในป่ายูคานะครับ เนี่ยครับ ต้นยางนาครับ นี่นะครับ รอดนะครับ นี่นะครับ รอดครับ ต้นสูงเป็นเม็ดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางคุณอีก นี่เบิ่งพยุงครับบานนี้ นี่ ปลูกได้ ปีหนึ่งนะครับ ไปครับ เนี่ยต้นยางนาครับ คือแม่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็บ่อยากเอาออกครับยูคาเพิ่นบานนี้ ลูกๆได้กล้าไม้มาก็เลยปลูกไปเลยครับ บ่ตายนะครับเบิ่งพยุง1 ปีนะครับนี่ ต้นใดมันสมบูรณ์มันก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ เนี่ย พยุง1 ปีนะครับนี่ ต้นน้อยก็มีนี่ นี่ต้นน้อย นะครับ ผู้ใดบอกว่าปลูกในป่ายูคามันบ่ใหญ่ครับเอาเบิ้ง นี่พยุงนะครับท่วมหัวผมแล้วครับนี่ต้นนี่ นี่ พยุงนะครับ นี่ก็พยุงนะครับ นี่พยุงครับ นี่นะเพื่อนๆเนี่ยผมยืนนะครับ ผมสูง170นะครับนี่เบื้องต้นพยุงครับ ผมสูง170นะครับ ปลูกอยู่ในป่ายูคานะครับอายุ1 ปีครับต้นที่มันสมบูรณ์มันก็เป็นใหญ่นะครับ แต่ต้นน้อยมันก็มีครับ ไปครับเรื่องต่อไป นี่ครับ พยุงครับ รอดแทบจะทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ฮะ สวย เท่าโปมือแล้วนะครับต้น นี่นะครับ ขออภัยนะครับผมถ่ายคนเดียวนะครับ นี่ครับเบื้องโปมือครับ นี่ ผมสูง170นะครับ ผมหุ่นมาตรฐานครับของผมอ่ะ170ครับ นี่เบื้อง พยุงจะท่วมหัวแล้วครับ ไป อันนั้นเป็นป่าไม้แดงที่ผมเคยทายนะครับ ไม้แดงเกิดอยู่ในป่ายูคานะครับ รอดสมบูรณ์ครับ นี่พยุงครับ พยุง นี่ครับแถวนี้จะเป็นพยุงแล้วก็สลับกันกับยางนาครับ ต้นยางนานี่ครับนี่รอดนะครับ ผมอยู่ในป่ายูคานะครับนี่เบิ้ง ไปครับ นี่ครับ ต้นนี้ยังพันใหญ่แต่มันก็แตกยอดนะครับ เพราะว่าบ่ได้รดน้ำเลยนะครับ ปลูกแบบบ่ได้รดน้ำนะครับ อยู่ในป่ายูคานะ นี่ครับ นี่ครับ พยุง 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 สลับยางนาครับ นี่พยุงครับ นี่พยุง หน้าเพิ่นได้เบี้ยมาหลายเพิ่นก็ใส่ทีเลยเนาะนี่ นี่พยุงครับ ไปอยู่ในป่ายูคานะครับนี่ ต้นนี้ นี่ครับ พยุงทั้งนั้นครับ พยุง1 ปีนะครับ ต้นมันหน่อยก็มีครับนี่ ไปเรื่องไปครับ นี่ครับ พยุง มันจะปลูกไปตามร่องกลางของยูคานะครับ นี่ผมอยู่ในป่ายูคานะครับ เบิ้งยูคาเลยครับ ยูคาก็งามครับ ของแม่เพิ่นปลูกไว้แล้วก็บ่อยากเอาออกนะครับ ก็เลยปลูกซับกันไปเลย ผมคิดว่ามันอยู่น้ำกันได้นะครับ ผู้ใดบอกว่ามันบ่ใหญ่นะครับ ว่ายูคาสิกินน้ำมันสิแห้ง มันแห้งจริงครับ แต่ว่า มันมีใบไม้นะครับ มันจะซุ่ม นี่ครับ แตกยอด ใหญ่ต้นกำลังใหญ่ครับ ปีเดียว นี่นะครับ ต้นน้อยก็น้อย นี่ไม้แดง มีต้นแดงครับ ต้นแดงก็มี นี่ครับ ต้นแดง ผมว่าปลูกให้มันรอดนี่มันก็ดีแล้วครับ นี่ผมอยู่ในป่ายูคานะครับ นี่นะครับ เอาเป็นว่า ผู้ใดกำลังที่ลังเลอยู่ว่าปลูกไม้ป่าในสวน ป่ายูคาว่ามันจะรอดบ่ครับ ผมให้คำตอบแล้วนะครับ ว่ารอดครับ เนี่ยผมยืนอยู่ในป่ายูคาเลยนะครับ แต่ผมก็ได้ ปลูก ไม้ป่าสลับไปเลยครับ มันรอดครับ นี่เบิ่งครับ ป่ายูคานะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เพราะว่าผมเกิด เอา แค่ประสบการณ์ที่ผมเคยปลูกว่า ไม้ ป่าปลูกน้ำกันได้ครับ อยู่ในสวนป่ายูคา ครับบ่ต้องลังเลครับ ปลูกเลยครับ สวัสดีครับ